จนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำ
จับเหล็กไว้อ่า
เห็นไหมไม่เห็นเรา แต่พี่พี่พี่วางใหม่วางให้ได้อย่างนี้ใกล้ๆอย่างนี้
อ่านำ นี่นะครับภาพบรรยากาศ
เห็นไหม
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะวันนี้เราก็พามาทัวร์นะคะที่ วัดหลวงพ่อดำนะคะที่สัตหีบนะคะทุกคนนะคะ ข้างหลังเราก็จะเป็นวัดนะคะ นี่นะคะแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นทะเลนะคะเรามีคนทัวร์มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้มีคนทัวร์เยอะหน่อยนะคะทุกคนนะ โอ้กล้องให้มันสูงขึ้นนิดนึงนะคะ ว้าวทะเลด้วยนะคะทะเลเหล่เล่เล่เหล่นะคะทุกคนนะคะ คนนะคะตอนนี้เราก็
ใส่น้องไหม
จะเข้าไปที่วัดหลวงพ่อดำนะคะ แล้วก็กำลังจะไปนะคะ กาดอย่าตกนะคะทุกคนใส่แมสด้วยนะคะเวลาไปไหนเด้อ นี้เราก็อยู่ที่สัตหีบนะคะ อยู่ที่สัตหีบ คนทัวร์เยอะมาก คน นี่นะคะมีคนทัวร์เด็กๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะตามหลังเรามานะคะ สวัสดีค่ะน้องสมาย
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวกันค่ะ
โอ๊ยผมยุ่ง
ไปเรา let's go เข้าไปในวัดกันดีกว่านะคะ let's go วัด <laughs> let's go วัดนะคะทุกคน อืมไม่ทัน เราจะเข้าไปในวัดนะคะไม่รู้ว่าเขาจะให้ไปแบบ ขึ้นเขาอีกไหมนะคะตอนนั้นนะคะอย่าลืมไปดูคลิปนะคะที่น้องนโมไปขึ้น เอ่อเขาวงพระจันทร์นะคะ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น เหนื่อยจริงๆนะคะ ใครได้ดูช่องนี้นะคะก็ต้องไปกับอุ๊ยหอมเฟรนช์ฟรายชีส
โอเคนี่ไปดู
นี่นะคะเราจะพาไปดูนะคะหน้าวัดของเขานะคะ ไปกันเลยนี่นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในวัดกันแล้วนะคะ วัดหลวงพ่อดำนะคะ เขาเจดีย์ นี่นะคะคนก็เยอะ คนก็เยอะมากเลยนะ เราตอนนี้เรามาวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
วันหยุดยาว
วันหยุดนะคะก็ เราเข้ามาในถึงตรงนี้นะเราก็ มีที่ทำเยอะมากเลยแต่ว่า
เนี่ยเห็นไหมบรรยากาศวัดเนาะ
นี่นะคะมันก็จะมีแบบการให้อาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยไปไหว้พระไปไหว้พงไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย ที่เราไปดูในอินเสิร์ตเขาอะ เราเห็นว่า อุ้ยต้องถอดรองเท้าแล้ว ถอดรองเท้านะคะ เราก็จะเข้าไปทำบุญ นี่นะคะ ไปกรวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย พระท่าน อยู่ตรงนู้นนะ รอเด็กๆแป๊บหนึ่ง เฮ้ยนี่ไงกรมหลวงชุมพร กรมหลวงชุมพร ไหว้ไหม
กรมหลวงชุมพร
ขึ้นเขานะ
ยังไงครับ
เอาเนาะ ไม่อยากไปล่องเรือเนาะเฮ้ยนั่นไงให้เขาให้ขึ้นเรือเหรอ
บรรยากาศนะคะ
เข้าไปลึกอะแม่
ซอดไป
เสียวลูก
จับเหล็กไว้อ่า
ไกลไป แต่ที่
นี่นะครับภาพบรรยากาศ
รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดยันนา รอ
สวยมาก เห็นแล้วชื่นใจ
นำแคว สอสาย
ตอนนี้เรามาไหว้อะไรกันครับ
โอ้
ตอนนี้เราก็มาไหว้อะไรกัน
เริ่ม ตอนนี้เรามาไหว้หลวงพ่อดำนะคะ
นะ
ไม่เห็นน่ะ
มามาใส่ด้วยกัน เหรียญมันมันเหรียญมันไม่ลงอ่ะ เหรียญที่เขาใส่มันไม่ยอมลง
เขียนอะไรครับ
นี่นะคะ เขียน อันนี้นะคะ ไว้ในผ้าไตร
เดี๋ยวเราลองขออนุญาตดูหน่อย วัดช่องแสมสาร เด็ก Namo Natthanicha เกิดวันที่ห้าพฤศจิกายนหกห้าเหรียญบริการยี่สิบบาทนะคะ
นี่นะคะ ใส่ไว้ในนี้ก่อนเด้อ
เสร็จเรียบร้อย
สำหรับวันนี้นะคะทุกท่านนะคะคงจะได้ดูคลิปนะคะทริปของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะรู้สึกสนุกมากๆเลยนะคะที่ได้มาเที่ยวนะคะที่วัดนะคะแห่งนี้นะคะวัดหลวงพ่อดำนะคะรู้สึกว่า อากาศดีนะมีวิวสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย